สวัสดี
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel สุขสำราญแบนด์ครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ
นะครับผมโอมนะครับ
ฉายา
9 นิ้วครับ
<laughs>
สวัสดีครับข้าวน้อยร้อยลีลาครับ
เอานี่ล่ะ
ครับ ผมมิวสิกครับ
มิวสิกชื่อ
มิวสิกสุดหล่อครับ
จะนอนโรงเรียนครับ
สุดท้ายแล้วเลย
น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วงานสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้นอนโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งครับพรุ่งนี้ออกตอนกี่โมง
6 โมงครับ
ตีห้า
ตีห้า ยังไม่ได้นัดกับเพื่อน
ไม่เตรียมข้อมูลเลยผม ประมาณตี 5นิดๆแหละตี 5นิดๆนะครับ ก็เดินทางไกลพอสมควร ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ก่อนที่จะไปชมว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรา
มิวสิกดีกว่าเพื่อนเลย มาถึงเมนูที่เราคุ้นเคยครับ วันนี้คืออะไรครับนาย
อาหารญี่ปุ่นครับเหมือนเดิม
คือ
มาม่าดิ
มาม่าครับ อันนี้เล่นเกมครับแบงค์
สวัสดีครับ
ใครสวัสดีครับ บักใครนี่เน้นดู ไม่เน้นเล่น มาม่ารสแตงโม
ทำอะไรลงไปอ่ะ
ใครเอาใส่บักนาย ใครเอาใส่
แล้วก็แบบบีบด้วยนะ แล้วก็ทิ้งลงไปอ่ะ ก็ว่าจะกินแล้ว
พี่เจิดกิน มาม่าครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้ามึงไม่กินครั้งนี้ไม่ได้กินแล้วเจิด สุดท้ายแล้วเจิด เดี๋ยวทำไมมีแบบนี้วะ
ไอ้ล็อกบี้มัน
ฮะ
แบบเจิดมันจะบอกให้สั่ง
โอ้ยเขากินมาม่ากันแล้วมึงกินข้าวอีก มีสิกเอาน้ำเขาอีก
ผมไม่เกี่ยวนะผมมาดู
เกือบมึงเคี้ยวอย่างเดียวเลย อันนี้คือสั่งแก๊บเหรอ อ๋อเสียฟรีเลี้ยงเพื่อนได้นี่
บักเจิดมัน ตังผมเลยครับ
โอ้ตังมึง
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้เงินสะพัดมาเจิด เลย บรรยากาศสดๆก่อนนอนครับ โดยพี่โอมครับ ขยันครับ ซ้อมเพลงอะไรครับพี่โอม
หน้าสุดท้ายปฏิทินครับ
ฮะ
หน้าสุดท้ายของปฏิทินครับ
ฮะ
หน้าสุดท้ายของปฏิทินครับ
ใครรู้เรื่องครับเม้นได้นะครับว่ามันพูดว่าอะไรนะครับ ทำอะไรครับคีนครับ
เล่นเกมครับ
ฟิล์มเล่นเกมอะไรฟิล์ม
เล่นเฟซเฉยๆครับ
ฮะ
เล่นเฟซครับ
เล่นเฟซคุยกับผู้สาว
ครับผม
เออมีแฟนแล้ว
มีเลย
มือจริงจัง แต่ตัวเสร็จแล้ว
ครับ
ตอนนี้รอ
รอรถมาครับ
รถยังไม่มาเหมือนเดิม
ครับ
งานไหนงานนั้นเนาะ
ใช่ครับ
กินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับ
น้องกีกำลังรีดผ้าครับ แม่บ้านประจำวง ทำทุกอย่างในวง คู่จิ้นคู่ใหม่ระหว่างมิวสิก กับจอมมันบู
จอมมัน
โอม อาบน้ำหรือยังครับตอนเช้านี้
ยังครับ
อย่าไปอาบเด้อ
ครับ
อย่าไปอาบอย่าไปอาบคนสะอาดเขาไม่อาบกัน
ครับคนสะอาดเขาไม่อาบกัน
เออนั่นแหละเออ ตอนนี้ก็มีหนึ่งคนครับรอรถจนตายไปแล้ว ตายหรือยัง <laughs> ตกใจ เอาจริงไม่รู้นะว่าเป็นใครพอหันหน้ามาตกใจ
คนสวย
ออกมาแล้วครับ
ครับ
เชิญครับ อีกประมาณเดินทางประมาณชั่วโมงครับเกือบ2 ชั่วโมงครับเจอกัน ที่ อะไรเจอ
ที่โรงเรียนบ้านตาล
อะไรนะ
โรงเรียนบ้านตาล
ไม่ถูก
โรงเรียนอะไรวะโรงเรียนอะไรวะตาลโก้ ตาลโก้
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วเนาะคิดใกล้ถึงแล้วนะครับ สภาพแต่ละคนก็จะ นอนเป็นส่วนใหญ่ครับ โดยเฉพาะคนนี้ครับ ใกล้ถึงแล้วครับเดี๋ยวเจอกันครับอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับมาถึงแล้วครับมาถึงบริเวณ งานแล้วครับ ในที่สุดนั่งมากี่ชั่วโมงครับพี่โอม
10 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมง พี่นั่งไปไหนมึงนั่งไปเชียงใหม่มา10 ชั่วโมง
ครับอำเภอเขมราฐ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
บวกกับผมอีกแหละ
ป้า อลังการมากครับอลังการมากขี่รถอลังการมาก เป็นไงครับพี่หนูดีเดินทางมา2 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ปวดตูดค่ะ
ปวดตูด กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
เนยกินข้าวหรือยัง
ยังค่ะ
ทำไมไม่กินอ่ะ
ไม่หิวค่ะ
ทำไมอิ่มอกอิ่มใจเหรอ เมียว
จ้ะ
เมียวคงกินแล้วใช่ไหม
กินมาแล้ว
ว้า หุ่นขนาดนี้มึงกินแล้วแหละไม่เหลือแล้วเลยเมียว เอาฝากช่องหน่อย
อย่าลืมฝาก เอ้ย อย่าลืมช่องสุขสำราญแบนด์นะคะ กด subscribe เยอะๆนะคะกดกิ้ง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 
เอ้ยตอนนี้เป็นงานสุดท้ายด้วย มีอะไรจะพูดไหม
ก็เป็นงานสุดท้ายแล้ว แล้วก็จบแล้วด้วยก็ ค่ะ
แหมเศร้าเลย
เศร้าเลยค่ะ
เป็นงานสุดท้ายแล้วเป็นไง
เป็นงานสุดท้ายที่ไกลมากๆ
เป็นงานสุดท้ายที่ไกลมาก
ไกลไหม2 ชั่วโมงวะ2 ชั่วโมงพอดีนะครับ ก็สนุกดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ พี่จืดงานสุดท้ายแล้วครับ เป็นยังไงครับความรู้สึกครับ
จะเอางานนี้ให้มันที่สุด
เหรอ
ใช่
น้ำตาไหลไหมเนี่ย
ไหล
<laughs> ซึ้งเลยงานสุดท้ายครับพี่คินครับ งานสุดท้ายครับ บอกลา
อยู่ได้2 อาทิตย์แล้วเนี่ย
<laughs> นี่ต้องมิวสิกดีกว่า มิวสิกครับนอนหลับฝันดีไหมครับ
ฝันดีครับ
<laughs> นอนอย่างเดียวเลย มีคนไม่นอนนี่น้องนิวนิ้งนิวสวัสดีค่ะ
ของเครือข่ายที่11ของเรานะครับ
เมื่อกี้ไม่ได้นอน
เพราะว่า
นั่งเศร้าค่ะ
เพราะว่า
นะครับขบวนเรือยางขบวน
เพราะว่า
ก็พร้อมเรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยนี่ใครทิ้ง
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวใครอ่ะ
เราได้แจ้งกำหนดการ
ทิ้งหนูแล้วเหรอ
13 โรงเรียน
โอ้ยคนบอกสวยหนึ่งมันทิ้งได้ยังไงวะ
ชุมชนบ้านเกียรติเป็นที่ ชุมชนบ้าน
เศร้าเลย ตอนกลับนอนแน่นอนเราจะลืมทุกอย่าง การนอนทำให้เราลืมทุกอย่างเข้าใจป่ะ
เรานะครับวันนี้นำโดยโรงเรียนบ้านนาตาลเหนือ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับยี่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวบอกฟิล์มจะไปไหนฟิล์มจะไปไหนครับ อ่ะ <laughs> เอามาเข้าร่มเข้าร่มเข้าร่มเสร็จแล้วครับมา เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
น้องกิฟต์เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่แต่ก็เหนื่อย
มาหิวไหม
หิวค่ะอยากแวะเซเว่น
อ๋อเดี๋ยวตอนกลับจะพาแวะเซเว่นก่อนเนาะโอเคป่ะมีตังค์ไหมล่ะ
มีค่ะ
บ่งั้นตอนกลับแวะเซเว่นให้ไม่ต้องรีบกลับนะครับ ตอนกลับไม่รีบกลับ ว่า
เดี๋ยวจะพา ลูกไปไหว้พระประจำอำเภอ
ว่า ไปเนาะไปไปไปเอาไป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 โอเคไปไป
ถือว่าได้มาแล้วเราเปลี่ยน
โอเคโอเคครับ ไปเจอกัน อ่ะชวนแฟนคลับมากินข้าวหน่อย เอาดีๆ เอาดีๆ กินข้าวด้วยกันค่ะ
มากินข้าวด้วยกันค่ะ
วันนี้เมนูคือ
ตำบักหุ่งข้าวหมูแดดเดียว
ตอนนี้พี่มอสกำลังจะ ทำการปล่อยปลาครับไหนไหนไหนปลาอะไรมอส ปลาดุก ปล่อยแล้วมึงกินปลาดุกไหมเนี่ย เอาจริงๆเขาปล่อยปลาเขาไม่กินปลาที่เขาปล่อยนะมึง เออปล่อยพูดกลับบ้านไปมึงก็กินปลาดุกฟูปลาดุกอะไรของมึงอ่ะ มีความผิดเกิดขึ้นกับน้องกิฟนะครับน้องกิฟทำความผิดอะไรไว้พูดหันหน้ามามองกล้องครับ
ทำปลอกแขนหายข้างนึง
มึงตาย
หนูโยนลงอีกข้างนึงได้ไหมอย่าท้าครบกูลงจริง
โอ้ยเปื่อเอ้ยตอนนี้ปลอกแขนน้องกิฟหายข้างหนึ่งนะครับบอกให้รักษาไว้ดีๆ
เอาครู
ตาย
ตั้งใจอ่ะหนูนอนแล้วมันก็ปลิวไป
ตายตายตาย เดี๋ยวจะกลับไปชำระแค้นกันที่โรงเรียน สบายใจครับน้องมิวสิก อากาศร้อนทำให้มิวสิกต้องเล่นน้ำ สบายใจนอนลงไป
นี่ไงมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์แล้ว
<laughs> อ่ ไหนบอกมึงไม่เล่นแบงค์ ไหนบอกไม่เล่นวะ สนุกไหมครับ <laughs> กลับครับกลับกลับกลับขึ้นรถขึ้นรถ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่3,000โบกค่ะ
ไม่ใช่ นู่น
ไหนอ่ะ
ไงป้ายนั่น
หาดชมดาวเหรอ เก่งหินงาม
หาดชมดาวแก่งหินางครับ ก็พามาเที่ยว
ใช่แล้วค่ะ
ยังไม่กลับครับ วันนี้จะนอนที่นี่ <laughs> วันนี้อยู่ที่หาดชมดาว
ค่ะ
แก่งหินงามนะครับ
บรรยากาศดีๆค่ะ
พามาที่ ดีไม่ค่อยแดดไม่ค่อยแดดไม่ค่อยแดดครับ
ใช่ไม่ค่อยแดด
วันนี้พี่หนูดีจะพาเที่ยว
ไปกันเลยค่ะ
ในที่สุดพวกเขาก็หาแหล่งน้ำเล่นจนได้ครับ เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ ถือซะว่าวันนี้ครูพามาเล่นสงกรานต์เด้อ วันนี้ครูพามาเล่นสงกรานต์ไง เป็นไงครับที่เห็นเพื่อนเล่นน้ำครับ
ดูสนุกดีครับ
ไม่คิดจะเล่นเหรอเขาเหรอครับ
ไม่ครับไม่มีชุดเปลี่ยน
มีชุดเดียวมาชุดเดียวนี่นะ
ไม่ครับมีชุดซ้อนอยู่ด้านใน
ได้อยู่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 
เข้าทำไมมึงถามทำไม
อ่ะเสร็จครับขึ้นรถ เตรียมตัวกลับครับ ส้มเปียกแน่นอนไม่นั่งข้างหน้าไปนั่งตักเพื่อนก็ได้ไปสองสองแป๊บเดียวไม่ถึง2 นาที นั่งข้างในนั่งตักกันก็ได้ตัว
เอ้ยไม่ใช่ปีหน้าไปพัทยาน้อย
ถ้าครู
ออกกันคนละ500บ่
ไปบอกให้เอาชุดสำรองมาด้วย
ถ้าบอกจะมาเล่นน้ำบอกให้เตรียมชุดมาด้วยนะ
ครูจะรู้ว่ามีแบบนี้เหรอ
บอกให้ดีบอกให้ดี
<laughs> ใจจะขาด ยัง ฮัลโหลสวัสดีครับ เจออีกแล้วตอนนี้หลังจาก เที่ยวมาทั้งวันก็ตอนเย็นก็ กินเนื้อย่างครับ ถือว่าเป็นการเลี้ยงส่งพี่ม.3 ด้วย อันนี้จากกันจริงๆนี้ เอาจากจริงๆจริงๆจากจริงๆถือว่าเป็นการเลี้ยงส่งพี่ม.3 นะครับงานสุดท้าย ตอนเย็นก็เลยมีเนื้อย่างกันนิดหน่อยนะครับ บอกลาหน่อยเร็ว
บอกลาไงดีเลยบอกลาดิ บ๊ายบาย จบม.3 แล้วค่ะ
ม.3 ไม่เจอกันอีกแล้วนะครับลาขาด
ย้ำแวะมาหา
บอก โอเคบ๊ายบาย ไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ น้องอ้อมลาแล้ว เอาน้ำตาจะไหลอีกแล้วตอนน้ำตาตื้น เอาสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับมีอะไรจะฝาก
อยากให้น้องๆที่เป็นสมาชิกใหม่ในวงนะคะ สู้
ฟังนั้นเติมมา
บ๊ายบายไม่เจอกันแล้ว
บ๊ายบาย
เสียใจไหม
เสียใจครูหนูจะไม่ได้อยู่กับครูแล้ว
กูก็ดีใจนะวะ บอกลาหน่อยเร็ว พี่ม.3
บอกอะไรล่ะครู โชคดีค่ะบอกตัวเอง
บอกหนู
บอกตัวเองให้โชคดี
บ๊ายบายไม่ได้เจอกันแล้วครับ
ไม่ได้เจอกันแล้วครูมันก็จะไม่มีใครใส่ลิ้นให้ไอ้บิวได้ทีนี้หนูไม่อยู่แล้ว
บิวมันจะถือป้ายมันจะถือป้ายปีหน้ามันไม่เป่าแล้วถือป้าย
มันจะไปเป่าทูบ้ามันบอก
บอก
ใช่ไหมไม่นี่เกียมที่
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายข้าวครับโชคดีครับพี่ข้าวครับพี่ข้าวโชคดี สองสาวครับพี่ม.3 จบแล้ว
จะจบแล้วค่ะ
งานสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
จบหรือเปล่า
จบค่ะจบต้องจบแล้วค่ะ
ก็ บอกลาครับบ๊ายบายไม่ได้เจอกันแล้วนะครับไม่ได้เจอกันแล้วครับพี่หนูดีกับพี่หยกครับ
ว่างๆจะมาร้องเพลงให้ฟัง
เขาไม่ต้องการครับ เขาไม่ต้องการ ขอให้พี่ข้าวกับพี่หยกโชคดีนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยว
ใครครับขอให้พี่หยกกับพี่หนูดีครับโชคดีครับบ๊ายบายอย่าเศร้าอย่าเศร้าอย่าเศร้า อีกสองหนุ่มครับวันนี้พี่ม.3 อีกสองคนครับจบแล้ว
ครับ
บอกลา
ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ
ลาขาด
ครับ
พี่พิมพ์พูดอะไรหน่อย
ไม่มีอะไรพูดครับ
บอก ก็อวยพรให้พี่พิมพ์กับพี่ต้าโชคดี เนาะ ก็ เศร้าด้วยนี่
ดึงดราม่าอีกแล้ว
ครับขอให้พี่พิมพ์ต้าโชคดีเนาะเพราะว่าก็คงมาเล่นใหม่เนาะมาเล่นด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย ครับ เอ้าไม่สวัสดีเลยจะเขาจะขับหรอ กินเนื้อย่างเสร็จแล้วครับได้เวลาจากกันจริงๆแล้วครับก็ขอบคุณพี่ม.3 ด้วยน้องบัวจะฝากอะไรถึงพี่ม.3 ไหมบัว
สวัสดีค่ะ
แค่นี้ ครับก็พี่ม.3 เนาะโชคดีนะครับว่า บ๊ายบายมีโอกาสคงได้เจอกันเนาะบ๊ายบายครับ ก่อนที่จะปิดคลิปฝากอะไร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ครับ
อย่าลืม
กดแชร์ด้วย
กิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
โอเคครับก็วันนี้มีคอนเทนต์เพียงเท่านี้นะครับก็บ๊ายบายพี่ม.3 ด้วยบ๊ายบายนะครับก็มีโอกาสคงได้เจอกันเนาะครับแค่นี้แหละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ